สวัสดีค่ะ นี่เป็นการทำนายดวงนะคะ แบบพรหมญาณนะคะ ในราศีตุลนะคะ ซึ่งตามหลักของพรหมญาณก็คือคนที่เกิดวันที่ 1 ถึง 31 ตุลาคมนะคะ อันนี้จะเป็นดวงนะคะทั้งปีของคนราศีตุลในปีพ.ศ. 2568 ค่ะ เป็นภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะ โดยภาพรวมนะคะจะเป็นไพ่ หนุมานนะคะ ก็คือไพ่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตกในตำแหน่งที่1คือวาสนาเนี่ย เป็น ปีแห่งการวิ่งเต้นนะคะ เป็นปีแห่งการเดินทางไม่หยุดอยู่นิ่งนะคะ ต้องวิ่งหางาน หางานเสริม หางานเพิ่ม หางานใหม่ บางคนเปลี่ยนงานนะคะ แล้วก็บางคนหางานเสริม มี2งาน 3งาน พูดง่ายๆว่าไม่ได้อยู่นิ่งเหมือนกับลิง นะคะ ในภาพเนี่ยหนุมานเนี่ย ก็จะมีมืออยู่ทั้งหมด 4 มือ 4 แขนที่ทุกแขนทำงานหมดเลย ถือดาบถืออะไรต่างๆนะคะ ก็คือการที่จะต้องทำอะไรหลายๆอย่างรับผิดชอบมากมาย ทำงานหาเงินด้านล่างเนี่ยจะมีรูปทองนะคะ เป็น สมบัติหรือว่าเป็นการหาเงินหาทองวิ่งเต้นหาเงินหาทองเหนื่อยนะคะ แล้วก็อาจจะ ถึงขั้นว่าไม่ค่อยมีเวลาได้ใช้เงิน หรือว่าเงินที่หามาก็คือเพื่อคนอื่น เพื่อครอบครัว อะไรต่างๆ แต่ว่าหลักการสำคัญ หลักๆก็คือเป็นปีของการ ไม่หยุดอยู่นิ่งเหมือนลิงที่คันตลอดเวลาค่ะ ก็คือจะต้องทำนู่นทำนี่นะคะ ถ้าเกิดมีประเด็นมีเรื่องมีราวในปีนี้ก็ต้องวิ่งเต้นหาเส้นหาสายนะคะ จะสอบ เข้าต่างๆ จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไปแบบตรงๆไม่ได้ปีนี้ ก็จะต้องวิ่งเต้น เดินเรื่องนะคะ นอกรอบค่ะ ส่วนตำแหน่งของการเงินปีนี้ การเงินเนี่ยมีสิทธิ์เจองาน พิเศษดีๆนะคะ หรือเจอคน ให้งานดีๆจะเป็นผู้หญิงวัยกลางคนนะคะ ที่ดู เป็นคนใจดีนะคะ หยิบยื่นงานมาให้ หรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม แฟชั่น นะคะ การขายของของผู้หญิงเกี่ยวกับน้ำการท่องเที่ยวนะคะ เกษตรสวนสัตว์ หรือว่าคนที่ทำงานกลางคืนค่อนข้างที่จะ มีโอกาสนะคะ หาเงินหาทองได้จากตรงนี้ดี หรือว่าหลักๆคนทำอาชีพขายน้ำ นะคะ ร้านกาแฟ ร้านเครื่องดื่ม ร้านอาหารนะคะ ธุรกิจเกี่ยวกับน้ำ เช่นล้างรถ ซักผ้านะคะ ซักอบรีดนะคะ ต่างๆ Delivery พวกเนี้ยค่ะ ก็ถือว่า ยังจะเป็น กลุ่มคนที่ยังทำมาหากินได้นะคะ ในปีนี้ค่ะ ตำแหน่งบ้านน่ะ คนที่อยากจะยื่นกู้นะคะ ซื้อบ้านนะคะ จะได้เจอบ้านที่ถูกใจบ้านที่ดี แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางชอบ มีโอกาสได้บ้านนะคะ หรือได้รถหรือ อสังหาที่เราหมายไว้อะ ว่าอยากได้อะค่ะ ก็มีสิทธิ์กู้ผ่าน มีสิทธิ์ได้ซื้อนะคะ ในปีนี้ คนที่หาเงินเป็นก้อนได้ก็มีสิทธิ์ปิดหนี้ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งถือว่าราศีตุลนี่ค่อนข้างโอเค ในปีพ.ศ. 2568 นะคะ ที่NISAมองนะคะ แล้วก็ถ้าพูดในเรื่องของ ญาติพี่น้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นปี ที่อาจจะมีโอกาสนะคะ นานมากละ ที่ไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ว่าได้กลับมาเจอกันนะคะ อย่างสงกรานต์ที่ผ่านมาก็อาจจะมีการรวมตัวกันในหมู่ญาติไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่าแบบนานมากไม่ได้เจอกัน เป็นปีที่เพิ่งได้มารวมตัวกันนะคะ มาเจอกันนะคะ แล้วก็ ใน ตั้งแต่เดือนเมษาตั้งแต่เดือน หน้าร้อนไปจนถึงหน้าฝนเนี่ย มีโอกาสได้ มาเจอครอบครัว ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเก่าๆ มีโอกาสได้รวมตัวกันนะคะ ตั้งแต่หน้าร้อนไปจนถึงหน้าฝน มีโอกาสได้รวมตัวกันไปเที่ยวกันสังสรรค์กันค่ะ แล้วก็มาดูในเรื่องของ สิ่งที่ยังเป็นปัญหาค้างคาใจเราอยู่ก็คือบางคนเนี่ยอาจจะหวังถ้าพวกกลุ่มคนทำงาน ประจำอ่ะอาจจะหวังเรื่องของการขึ้นตำแหน่งการเลื่อนขั้นการได้ รับผิดชอบอะไรที่ดีขึ้นได้ขึ้นเงินเดือนได้โบนัสนะคะ ตัวนี้ยังเป็นอุปสรรคหรือว่ายังเป็นสิ่งที่เรารู้สึกเราร้อนใจ หนักใจแล้วก็ ขุ่นเคืองใจก็คือมีความกังวล ในเรื่องนี้ว่า เราจะไปได้สุดไหมเราจะได้ไหมนะคะเหมือนกับมีความกังวลในความก้าวหน้าของตัวเองสูงหรือ คนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็รู้สึกเหมือนไปไม่สุด รู้สึกว่าลุยเต็มที่แล้วทำไมมันไม่สุดสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกใจร้อนค่อนข้างที่จะ ทำอะไรควรจะรอบคอบการลงทุนหรือการจะวางแผนอะไรอย่างเงี้ยควรจะ วางแผนให้รอบคอบก่อนเนื่องจากปัจจุบันการค้าขายอะค่ะ มันเปลี่ยนรูปแบบไปเยอะเนาะ เราจะใช้วิธีเดิมๆนะคะก็ไม่ได้ละต้องมีกลยุทธ์นะคะต้องมี อะไรใหม่ๆลูกเล่นใหม่ๆนะคะ ช่วยในเรื่องของการขายค่ะ ปีนี้สิ่งที่โดดเด่นของชาวราศีตุลยังเป็นเรื่องของความรักหรือครอบครัว ความสุขในครอบครัวความอบอุ่นพลังงาน energy ของครอบครัวเนี่ยจะเป็นตัวส่งเสริมให้เรา ลุยต่อจากอุปสรรคปัญหาที่เราเครียดเรื่องของ การงาน นะคะ ที่เรารู้สึกร้อนร้อนอกร้อนใจ นะคะ แล้วก็เรื่องของการที่เอาอกเอาใจเจ้านาย ตัวนี้จะมีปัญหากัน กับกลุ่ม คนที่ขัดแข้งขัดขากันนะคะ คนที่เราคอมเมนต์ในที่ทำงานคนที่ไม่ถูกกับเราอย่างเงี้ยค่ะ คนนี้เอาใจเจ้านาย อาจจะมีการยุยงเรา คือมันเป็นเรื่องของการนินทาในองค์กรเอยอะไรเอย เอาหน้าเอยอะไรเอยเป็น เรื่องพวกนี้มากกว่าที่เรารู้สึกเราไม่สบายใจ เรารู้สึกว่าเราไปไม่สุด บางทีเราไม่เข้าไม่ถึงนายหรือ ที่มันเกี่ยวกับในเรื่องของการที่เราจะไปสู่ ตำแหน่งงานที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ มัน มีคนขัดแข้งขัดขาอยู่ นะคะ หรือว่าบางคนนะคะ ได้ดูแลนาย นะคะ ได้ทำงานหลักกับเจ้านาย แต่ก็ได้รับผิดชอบงานที่ มันยาก มันเสี่ยง มันหนัก นะคะ แล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกอึดอัด บางคนคือแบบไม่อยากทำอันนี้ แต่โดนบังคับทำ เจ้านายบอกให้ทำอันนี้ มันไม่เป็นตัวเราเอง รู้สึกอึดอัดแบบอยากไปอยากลาออก บางคนนะอยากจะไปทำอย่างอื่น แต่ก็ไปไม่ได้ ติดในเรื่องของ หนี้สินเงินทองหางานทำใหม่ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอึดอัดนะคะ บางคนก็จะมีอยู่2กรณีเนาะ โดยภาพรวมก็คือมันจะมีความอึดอัด ไม่ว่ามันจะเกิดเป็นแบบไหนก็ตาม มันจะมีความอึดอัดเกิดขึ้นในองค์กรหรือลักษณะ กิจการงานที่เราทำอยู่ ในปีนี้ แล้วก็เป็นการทำงานที่เสี่ยง หรือว่ายากนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ ถือได้ว่า คนในทีมนะคะ ที่เป็นคนในทีมของเราจริงๆ หรือว่าตัวผู้ใหญ่เองอ่ะ ก็ยังเอ็นดูเราอยู่ข้อดีนะคะ ข้อดีของเราในปีนี้คือ ต่อให้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผู้ใหญ่ยังรักยังสนับสนุนเราอยู่ เพื่อนร่วมทีม เพื่อนร่วมงานโดยรวมนะคะ ไม่ทั้งหมดเนาะ โดยรวมหลักๆเนี่ยก็ยัง ดีกับเรายังช่วยเราอยู่ส่งเสริมเราอยู่นะคะ แล้วก็คนที่ หวังเอาไว้ในช่วงปลายปีเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะสำเร็จสิ่งที่หวังไว้นะคะ สิ่งที่เรากังวล สิ่งที่เรารอคอยนะคะ ในช่วงปลายปีมีสิทธิ์ ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ตั้งใจมีบุตรนะคะ ตั้งใจมากปีนี้ อาจจะยังเหมือนยังมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเพราะมีไพ่พระพายไพ่ลมเนาะ ยังมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น ควรหาเวลาในการไปเที่ยว ด้วยกัน2ต่อ2นะคะ2คนในที่เงียบๆนะคะ ถึงจะมี แล้วก็ทำให้ตัวเองสบายใจนะคะ มันถึงจะมีโอกาสมีลูกได้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนที่มีความรักแล้วเนี่ยชัดเจนอยู่ละ ไพ่มันขึ้นให้ท่องเที่ยวนะคะ ให้เดินทางไปที่ไกลๆนะคะ ไป7ที่เลยก็ได้ ไปที่ริมน้ำภูเขาต่างประเทศนะคะ แล้วก็สำหรับคนโสด คนที่เพิ่งเลิกกับแฟนนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีโอกาสพบรักใหม่จากการเดินทางจากการออกไปข้างนอกนะคะ พบปะเพื่อนฝูงไปเที่ยวนะคะสัมมนาต่างๆมีโอกาสเจอ คนรู้ใจ คนปิ๊งนะคะที่แบบจีบๆกันนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นโดยรวมนะคะของชาว ราศีตุลในปีพ.ศ. 2568 ค่ะ